สัจธรรมของชีวิตเป็นดั่งกวีนี้นะครับ ชีวิตยาวหรือสั้นใครนั่นรู้ โรคาพาธทุกผู้มิรู้ได้ อีกเวลาที่ชีวิตปลิดจากกาย สถานที่ตายก็มิรู้ทุกผู้แล ยังไม่ตายยังไม่รู้ที่อยู่ใหม่ อย่ามั่นใจลำพองเป็นของแน่ มนุษย์และสัตว์มีอันผันเปลี่ยนแปร ตามกระแสกรรมใหม่เก่าของเราเอง ดังนั้นเมื่อตายวายชนไป เราทั้งหลายมางานศพพบแก่นสาร ว่าสังขารนี้ไม่แน่สิ่งแปรผัน ถึงเวลาก็ต้องตายวายชีวัน อันเมรุนั้นนั่นหรือคือที่นอน เราทั้งหลายมางานศพพบแก่นแท้ สิ่งที่แน่ทำบุญไว้ไม่เดือดร้อน มางานศพได้จุนเจือเอื้ออาทร อธิษฐานไม่ม้วยมรก่อนชราอายุยืนนะครับ